หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่
กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับ
เพิ่มผลผลิต
กับรายการข่าวชาวทุ่งวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้ครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำประจำนะทุกวี่ทุกวันเลยนะเจอเจอกันนะไม่มีวันหยุดนะครับ นะเออยกเว้นว่าจะมีธุระปะปังไปค้างอ้างแรมที่ไหนต่อที่ไหนกันบ้างนั้นก็ขอบ้างนานๆทีเนาะนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ในพื้นที่ตลอดเราก็จะได้เจอได้เจอกันตลอดอย่างนี้นี่แหละนะครับนะหรือไม่ก็โน่นแหละลมหมอนนอนเสือนั่นแหละ <laughs> นะพักผ่อนร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะเข้าอู่ซ่อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะอันนั้นก็อาจจะขอบ้างแหละนะครับนะ กับเรื่องราวข่าวคราวของเรานะครับนะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนำมาเสนอกันนะครับโดยการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรการันตีคุณภาพและความคุ้มค่าด้วยแหล่งแม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมระดับโลกเลยนะเติมเต็มด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผลิตโดยนวัตกรรมการผลิตอันทันสมัยจากประเทศเยอรมันนี่นะเดินหน้าก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่ ร้อยนะครับหนึ่งศตวรรษนะจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า มาจนถึงปัจจุบันนะครับสู่ความยั่งยืนนะในการนำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเกษตรกร ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรดีๆเหล่านี้เป็นปุ๋ยคุณภาพสูง หลากหลายสูตรนะเป็นปุ๋ยเต็มเม็ดเป็นปุ๋ยเต็มสูตรเป็นปุ๋ยเต็มกระสอบ no filler ในกระสอบนะเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่มีสารเติมเต็มนะใส่ไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรนะหลากหลายสูตรเลยนะครับนะแต่ละสูตรนะก็ช่วยในการเพาะปลูกนะสำหรับพืชทุกชนิดนะครับนะเร่งต้นเร่งใบขยายขนาดใบเพิ่มความเขียวสร้างความสมบูรณ์ให้กับลำต้นและใบนะครับสร้างรากสร้างใบแตกยอดแตกใบสะสมอาหารบำรุงผลผลิตสะสมอาหารสร้างดอกดอกแข็งแรงเพิ่มการติดผลผลสมบูรณ์เพิ่มความหวานเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งสร้างน้ำตาลขยายผลผลิตนะครับนะ เป็นปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรไว้วางใจมายาวนานนะครับต้นพืชชอบนะพี่น้องเกษตรกรยกนิ้วให้เลยกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าข้าวเต็มนาขายได้ราคาดีมันสำปะหลังหัวยักษ์ยักษ์หัวใหญ่ๆไรอ้อยได้ความหวานเพิ่มขึ้นผลไม้ลูกโตรสชาติดีขายได้ราคาดีเอาปุ๋ยตราหัวคนป่าไปใช้หัวคนป่าสัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าโดยบริษัทยิบอินซอย วันนี้นำรายการมาพบกันตรงกับวันอังคารที่ สิบแปด เดือนมีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องราวข่าวคราวของเรา เหตุบ้านการเมืองสักหน่อยนะครับ ประธาน สภาผู้แทนราษฎรนี่ก็บรรจุญัตตินะครับนะการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับนะโดยก็หลังจากยื้อกันไปยื้อกันมานะไอ้เรื่องที่ว่าอยากจะอภิปรายทักษิณเหลือเกินนะครับนะซึ่งก็ทางสภาเขาก็บอกว่าคนนอกนะครับ ทางฝ่ายค้านเขาก็อยากที่จะนะอยากที่จะอภิปรายนี่แหละเขาบอกโอ้ก็เคยมี นะอภิปรายคนนอกเนี่ยนะท้ายที่สุดเนี่ยทางประธานก็บอกว่าถ้าไม่เอาชื่อทักษิณออกก็ไม่บรรจุให้นะครับ นะก็ล่าสุดก็เปลี่ยนแล้วนะครับใช้คำว่าบุคคลในครอบครัวนะแทนคำว่าทักษิณเนี่ยนุฟังครับ ประธาน สภานะคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาก็บอกว่าหลังจากตรวจสอบดูแล้วก็ถือว่าถูกต้องตามข้อบังคับการประชุมนะครับก็บรรจุญัตติดังกล่าวเข้าสู่ระเบียบเรียบร้อย สำหรับวันอภิปรายเนี่ยเบื้องต้นก็กำหนดการเดิมนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา ส่วนกรอบเวลาในการจัดอภิปรายของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะทางวิปอะไรพวกนี้เขาก็ไปสรุปนะหาข้อสรุปร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะนะสรุปแล้วก็นะครับเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสี่ มีนาก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจทักษิณเออไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ไว้วางใจนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเราฟังครับ เนี่ยแต่ก็จริงๆนะไม่เข้าใจนะแล้วทำไมกับไอ้เรื่องแค่นี้นี่เขาจะต้องจะต้องเอาชนะกันให้ได้ นะครับนะ นายกทำงานทำอะไรผิดพลาดอะไรยังไงก็อัดเข้าไปสนะนะเต็มๆจะต้องไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรกับคนในครอบครัวเขาด้วยนะ แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นะหรือว่าจะเป็นแค่เกมการเมือง นะครับนะนะอะไรนะด่ากินฟรีตีกินฟรีอะไรอย่างนี้ป่ะนะครับ อ่ะว่าว่ากันไปนะว่ากันไปนะส่วนเจ้าตัวนะครับคนในครอบครัวคนนี้นะตะวันนี่ก็นี่มาพิษณุโลก นะตัวแทนมวลชนต่างๆนะครับจาก ภาคเหนือตอนล่างนะก็ไปนะครับต้อนรับกันนะโต๊ะจงโต๊ะจีนอะไรกินกันนะหนูฟังนะครับนะอันนั้นก็ว่ากันไปสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือมีประเด็นอะไรน่าสนใจ นะครับนะก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะนอกจากจะไปออดอ้อนอย่างเดียว ทักษิณประกาศที่เวทีที่พิษณุโลกบอกว่านะมีไอเดียมีความคิดที่จะซื้อหนี้ประชาชน ซื้อหนี้จากชาวบ้านชาวช่องนี่แหละอืม ซื้อไหวเหรอ <laughs> เยอะนะ เออเอาไปดูรายละเอียดหน่อยนะครับน่าสนใจนะครับนะเผื่อใครจะมีหนี้ขายให้อดีตนายกทักษิณมั่งนะครับ ที่อาคารหอประชุมอนุสรณ์ร้อยปีคุณย่าประสาทรักเลี้ยงครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยพิษณุโลกตำบลสมอแข อำเภอเมืองพิษณุโลก มวลชนคนเสื้อแดงจากภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกพิจิตรอุตรดิตถ์กำแพงเพชรตากอุทัยธานีนครสวรรค์และสุโขทัยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน เดินทางมารวมตัวกันเพื่อต้อนรับอดีตนายกทักษิณชินวัตรอย่างอบอุ่นครับโดยก็มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบคอยดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับมีการติดตั้งเครื่องสแกนโลหะและตรวจสอบผู้เข้าร่วมงานทุกคนเพื่อให้แน่ใจว่างานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การเดินทางมาเยือนพิษณุโลกครั้งนี้ของอดีตนายกก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อน ให้เห็นถึงกระแสความนิยมของมวลชนคนเสื้อแดงในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างที่ยังคงเหนียวแน่น และให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นขณะเดียวกันยังมีภาคประชาชนที่ใช้โอกาสนี้ ร้องเรียนปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขจากภาครัฐอีกด้วย ภายในงานเนี่ยอดีตนายกก็พบปะกับมวลชนพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยท่ามกลางเสียงปรบมือและกำลังใจจากผู้สนับสนุนนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดโต๊ะจีนกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบโต๊ะรองรับผู้เข้าร่วมงานสักครึ่งก่อนที่อดีตนายกจะขึ้นเวทีปราศัยเนี่ยนะครับนะพี่เต้นพี่เต้นณัฐวุฒิใสเกลือที่ปรึกษานายกอุ๊งอิ๊งก็ขึ้นปราศัยพูดคุยกับมวลชนคนเสื้อแดงเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ อดีตนายกทักษิณบอกว่า สิบเจ็ด ปีที่รอคอยวันนี้ได้กลับมาหาพี่น้องที่พิษณุโลกขอบคุณหัวใจพี่น้องทุกคนที่เด็ดเดี่ยวอยากบอกพี่น้องทุกคนว่าวันนี้เราไม่ต้องไปต่อสู้อะไรแล้ว การเมืองวันนี้อยากเห็นทุกฝ่ายมองประเทศไทยเป็นหนึ่งอยากบอกพี่น้องเสื้อแดงทุกคนว่าไม่ว่าผมจะถูกใส่ร้ายป้ายสีในอดีตอย่างไรก็แล้วแต่ผมให้อภัยเพราะถือว่าผมคือผมผู้ซึ่งรักประชาธิปไตย รักความเป็นธรรมอยากเห็นคนไทยทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ อดีตนายกทักษิณบอกว่าผมกลับมาได้เพราะพระเมตตา เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าชีวิตผมต้องถวายพระเจ้าอยู่หัวเพราะท่านมีพระเมตตาให้ผมให้ผมได้กลับมาสู่ผืนแผ่นดินไทยได้กลับมาอยู่ครอบครัวนะครับมาอยู่กับพี่น้องที่ไม่เคยลืมผมจะกลับมาทำงานให้กับบ้านเมืองอยากเห็นบ้านเมืองในยุคพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเป็นยุคศิวิไลเหมือนคำทำนายเพราะฉะนั้นจะศิวิไลได้ต้องอาศัยพลังของพี่น้องช่วยกันให้การเมืองแข็งแกร่ง บริหารประเทศด้วยปัญญาด้วยความถูกต้องบ้านเมืองจะไปได้ดีลูกหลานเราก็จะสบาย ปัญหาหนี้สินครัวเรือนเยอะเหลือเกินทำอย่างไรจะให้หนี้คนไทยลดลงได้ ผมได้คิดดังๆย้ำว่าแค่คิดดังๆนะยังไม่ได้ทำ คิดว่าต่อไป เราจะซื้อหนี้ทั้งหมดของประชาชนออกจากระบบธนาคารดีไหมแล้วให้ประชาชนค่อยๆผ่อน แล้วไม่ต้องชำระเต็มจำนวนมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมดให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินกันใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินรัฐบาลเลยเพราะว่าผมสามารถให้เอกชนลงทุนได้ วันนี้รัฐบาลเนี่ยเป็นหนี้เยอะ รัฐบาลเข้ามานี่ก็หนี้กับบานตะไทยแล้วนะจะขยับอะไรทีก็เป็นหนี้ไปหมดเออเราต้องสร้างหนี้ให้น้อยที่สุด แล้วก็สร้างโอกาสให้คนไทยมากที่สุดพูดง่ายนะแต่ทำยากแต่ต้องทำอดีตนายกทักษิณบอกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดนายกพูดพรรคเพื่อไทยพูดเราทำแน่นอน แต่ทำวันนี้มันไม่เหมือนสมัยอยู่ไทยรักไทยนะเพราะพรรคเรามีขนาดเล็กลง มีรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงน้อยลงรัฐมนตรีผสมทำงานด้วยกันไม่คล่องตัว พยายามทั้งนวดทั้งบีบให้ช่วยทำงานหน่อยพ่อมหาจำเริญช่วยทำงานหน่อยเถอะที่ผ่านมาเนี่ยใครจะว่าผมอย่างไรผมปล่อยวางหมดแล้วโลภโกรธหลงปล่อยวางไปนานแล้วอยากบอกให้พี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลายกลับบ้านไปบอกคนที่บ้าน เรื่องปัญหาของประเทศผมรับไว้แล้วรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่กระบวนการการแก้ปัญหาต้องใช้เวลาและยากกว่าเดิมเพราะทหารวางระบบไว้เลอะพอสมควรแย่พอสมควรปฏิวัติทีก็ถอยไปทียอมรับว่ายากแต่ไม่เหนือกว่าความพยายามเราต้องสู้เราต้องทำให้ได้ สิบเอ็ดนาฬิกากลุ่มชาวนาจังหวัดพิจิตรนำโดยนายพิพัฒน์ เดินทางมายื่นหนังสือขอความช่วยเหลือเรื่องเงินค่าข้าวที่ยังไม่ได้รับจากโครงการจำนำปี สี่แปดทับสี่เก้า เป็นเงินกว่า ห้าสิบแปด ล้านบาท ครอบคลุม สี่ร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือนใน สี่ อำเภอของพิจิตร โดยระบุว่าเงินดังกล่าวติดอยู่ที่องค์การคลังสินค้าและยังไม่ได้รับการจ่ายมา สิบเก้า ปีแล้ว อย่างไรก็ตามกลุ่มชาวนาถูกตำรวจนอกเครื่องแบบสกัด ไม่ให้เข้าไปภายในงานแต่ทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังตัวแทนของอดีตนายกเพื่อรับหนังสือร้องเรียนแทน หลังจบการปราศัยแล้ว อดีตนายกทักษิณนี่ก็ไปกราบขอพรพระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่และศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงเย็น เอาเขายังเป็นแนวคิดอยู่นะครับจะซื้อหนี้นะนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปรีบขายล่ะเก็บเอาไว้ <laughs> หาตังค์ส่งดอกกันไป เออแล้วก็จากฟังจากน้ำเสียงแนวคิดแล้วก็คงจะเป็นหนี้ในระบบมันเนาะ หนี้นอกระบบนะแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดอะไรอย่างเรานี่ก็คงจะไม่ได้อยู่นะใน ในประเด็นนี้ นะครับใครกู้ธนาคารนะครับโดนดอกเบี้ยนะครับโหดๆนะครับ อ่าจนถูกจะถูกยึดที่ยึดทางอะไรพวกนี้ต่างหากนะที่เขาจะไปซื้อ นะแล้วก็ให้เราเนี่ยเจ้าของที่ดินที่กำลังจะถูกยึดเนี่ยนะไปผ่อนเอาประมาณนี้นะนะจับน้ำเสียงได้ก็ประมาณนี้นั่นแหละอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวความชัดเจนอาจจะดูหน่อยนะครับดูกันต่อไปก็แล้วกันแกพูดอะไรแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับรัดคอตัวเองอะถ้าไม่ทำขึ้นมาเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนทวงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าจะใช้เวลาแต่ถ้าจะทำก็ต้องใช้เวลาหน่อยแหละนะครับนะโดยเฉพาะเนี่ยเงินหมื่นเนี่ยยังแจกให้ไม่หมดเลยนะครับคงจะต้องหลังจาก เฟสห้าเฟสหกเฟสเจ็ดอะไรเรียบร้อยก่อนจ่ายแจกแจกกันให้หมดก่อนแล้วค่อยทำอย่างอื่นเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนทวงอยู่งี้แหละ อ่ะปลาหมอคางดำก็ยังไม่ไปไหนนะครับยังระบาดกันหนักอยู่เหมือนเดิมนะ นักข่าวรายงานชาวประมงเรือเล็กชายฝั่งแสมสารอยู่ที่ชลบุรีนี่เองนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลสดบริเวณโค้งศาลพญายม ชุมชนบ้านช่องแสมสารตำบลแสมสารสัตหีบชลบุรีกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากปัญหาปลาหมอคางดำระบาดในท้องทะเลแนวชายฝั่งอ่าวแสมสารครับส่งผลให้ระบบนิเวศในทะเลเสียหายสร้างความเดือดร้อน เขาก็จึงรวมตัวกันเรียกร้องผ่านสื่อและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเร่งดำเนินการแก้ไข อย่างเร่งด่วน ต่อมานางสาวอุรุอาญาบุญนำมานะเป็นประมงของอำเภอสัตหีบนะพร้อมด้วยนายประเสริฐพิทักษ์กรนายกสมาคมการประมงแสมสารลงพื้นที่ตรวจสอบยืนยันว่า เป็นปลาหมอคางดำจริงๆก็จึงได้รายงานไปยังประมงจังหวัดชลบุรีเพื่อหาแนวทางแก้ไข นะนายประเสริฐนะนายกสมาคมประมงแสมสารกล่าวถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาเร่งคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยอาจจะกำลังขยายพันธุ์กระจายตัวเป็นวงกว้างโดยจะให้ชาวประมงเรือเล็กช่วยกันนำอวนวางล้อมจับ เอามาขายให้เรือวางลอบนะเพื่อเป็นเหยื่อล่อปูล่อปลา เพราะปลาหมอคางดำมีลักษณะคล้ายปลานิลซึ่งมีความคาว โดยชาวประมงเดิมเนี่ยใช้เป็นเหยื่อล่อจะให้มาใช้ปลาหมอคางดำเป็นเหยื่อล่อแทนเพื่อเป็นการสร้างรายได้แล้วก็ลดประชากรปลาหมอคางดำให้หมดสิ้นไปจากทะเลแสมสาร นายนาทีเสียงสนออายุสามสิบสองปีนะครับนะนี่ก็บอกว่าช่วงบ่ายของวันที่สิบหกเนี่ย นำเรือประมงเล็กออก